ในวิดีโอนี้เราจะอธิบายเกี่ยวกับรายงานต่างๆ ในการจัดการเวลาค่ะ รายงานในการจัดการเวลาก็จะมีรายงานสถานะการเข้างาน สถานะวันลาคงเหลือ สถานะการใช้วันลา และสรุปเวลาการเข้างานค่ะ เราจะเริ่มอธิบายสถานะการเข้างานก่อนค่ะ เมื่อเข้ามาที่เมนูสถานะการเข้างาน ก็จะเห็นเงื่อนไขการค้นหาดังนี้ค่ะ วันที่ พนักงาน แผนก โครงการ บันทึกเวลา วันลา เป็นต้นค่ะ และในสถานะ จะสามารถเลือกได้ว่าต้องการดูรายงานใบบันทึกเวลาแบบทั้งหมด หรือจะดูเฉพาะใบบันทึกเวลาใน User Pay ที่ยังไม่ได้ทำการยืนยัน หรือดูเฉพาะใบบันทึกเวลาที่ยืนยันแล้ว ในตัวอย่างที่เราจะให้ดูรายงานนี้ เราจะเลือกดูใบบันทึกเวลาทั้งหมดค่ะ จากนั้นกดค้นหา ก็จะปรากฏรายการสถานะของใบบันทึกเวลาขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ซึ่งในรายงานนี้สามารถพิมพ์ข้อมูล ออกมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หรือออกมาเป็นไฟล์ Excel ก็ได้ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูกันที่สถานะวันลาคงเหลือ สถานะวันลาคงเหลือเป็นเมนูที่สามารถตรวจสอบจำนวนวันลาที่คงเหลือของพนักงาน จำนวนวันที่ใช้ไป จำนวนวันลาทั้งหมดของพนักงาน ซึ่งในตอนค้นหาก็จะมีให้ป้อนเงื่อนไขการค้นหาต่างๆ เช่น รหัสวันลา พนักงาน แผนก โครงการ และในสถานะก็จะมีให้เลือกเหมือนกับในเมนูสถานะการเข้างานค่ะ มีให้เลือกทั้งหมด เลือก User Pay หรือเลือกยืนยัน ถ้าเลือก User Pay จะเป็นรายการที่สร้างผ่าน User Pay แต่รายการนั้นจะยังไม่ได้รับการยืนยันค่ะ แต่ว่าในรายงานที่เราจะแสดงให้ดูนั้น เราจะเลือกเป็นทั้งหมดค่ะ เลือกรหัสวันลา เป็นลาป่วย จากนั้นกดค้นหาค่ะ ก็จะปรากฏรายงานสถานะวันลาคงเหลือขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ในรายงานก็จะปรากฏจำนวนวันลาทั้งหมด จำนวนวันที่ใช้ไปแล้ว และจำนวนวันที่เหลืออยู่ค่ะ หากลองคลิกที่จำนวนวันลาที่ใช้ไปแล้ว สามารถตรวจสอบใบบันทึกเวลาที่เชื่อมกับสถานะการเข้างานได้ค่ะ ถัดมาเรามาที่สถานะการใช้วันลาค่ะ หากป้อนเงื่อนไขการค้นหาเรียบร้อยแล้ว แล้วกดค้นหา ก็จะปรากฏรายงานที่สามารถตรวจสอบรายละเอียดเกี่ยวกับวันลาที่ถูกจัดการแยกตามแต่ละพนักงานได้เลยค่ะ และในรายงานดังกล่าว สามารถค้นหาได้จากการเลือกสถานะ เป็นทั้งหมด User Pay หรือยืนยันค่ะ อีกทั้งยังสามารถเลือกรวมถึงการเกษียณ และรวมรหัสการลาที่ไม่ใช้งานแล้วด้วยค่ะ และสุดท้ายคือเมนูสรุปเวลาการเข้างานค่ะ เป็นรายงานสถานะที่หากป้อนเงื่อนไขการค้นหา แล้วกดค้นหา ก็จะสรุปรายงานออกมาตามเงื่อนไขที่ระบุค่ะ ตัวอย่างเช่น กำหนดวันที่เราต้องการดูรายงานสรุป ป้อนเงื่อนไข ซึ่งเงื่อนไขการค้นหาสามารถป้อนได้แค่สามเงื่อนไขค่ะ เงื่อนไขแรกที่เราจะป้อนคือแผนก เงื่อนไขที่สองคือพนักงาน และเงื่อนไขที่สามรหัสเวลาตามลำดับค่ะ จากนั้นกดค้นหา ก็จะเห็นว่ารายงานนี้สรุปแยกตามเงื่อนไขที่เราระบุไว้ค่ะ แผนก พนักงาน รหัสเวลา และรายงานสรุปนี้สามารถพิมพ์ออกมาได้ค่ะ หรือจะแปลงไฟล์ออกมาเป็นไฟล์ Excel ก็ได้เช่นกันค่ะ